สวัสดีวันนี้ผมมาแกล้งเอลเลียสอีกครั้งเอลเลียสกำลังอาบน้ำผมจะใช้ครีมนี่ ใส่เข้าไปมันเป็นที่เปลี่ยนสีผิวให้เป็นสีผิวแทนนี่ ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไป แล้วมันจะกลายเป็น ผิวแทนนะเอลเลียสใกล้จะมาแล้ว โอเคครับ เอลเลียส โอ้ยร้อนว่ะ อยากอาบน้ำ ฉี่แป๊บ โอ้ย สบาย ถูสบู่แป๊บจะได้หอม เฮ้ย อึ๊บอึ๊บ ใช้ได้หอม อะไรวะ เบน เอลเลียสออกมาแล้ว เอลเลียส เบนแกทำอะไรเนี่ย แกเอาอะไรมาใส่ฮะเข้าใจไหมฉันขี้เกียจอาบน้ำแล้ว ฉันไม่ไหว เข้าใจไหม แก อย่ามายุ่งไป เฮ้ย หยุดหยุดถ่าย หยุด <laughs> ใจเย็น ใจเย็นได้ไงเนี่ยก็ดูผิวฉันดิแม่งเปลี่ยนไปหมดเลยเนี่ย ใจเย็นเอลเลียส ฉันขอโทษ อย่ามายุ่งไปไป